ยิ่งใหญ่คนหนึ่งของประเทศไทย ของสยามประเทศ แต่ชีวิตวันนี้ก็ยังอยู่ที่ส่วนกลางกรุงเทพปทุมนนทบุรี แต่ยังรักพ่อแม่พี่น้องชาวอยุธยาและจะปกป้องสิ่งเหล่านี้ให้กับคนอยุธยาครับ ปกป้องอย่างไร เนื่องจาก ได้มีโอกาสได้ร่ำเรียนศึกษา มีโอกาสได้ไปศึกษาแสวงหาความรู้ หลายๆสถาบันการศึกษา แม้ว่าพ่อแม่จะส่งเรียน แต่เงินส่วนใหญ่ที่สนับสนุนให้ผมได้ความรู้มาก็เป็นเงินภาษีของพ่อแม่พี่น้องประชาชนทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเรียนที่แม่โจ้ เรียนที่รามคำแหงเรียนที่มสท เรียนที่ นิด้า เรียนที่เกษมบัณฑิต ล้วนเป็นเงินภาษีของพ่อแม่พี่น้องประชาชนทั้งประเทศ ผมต้องเอาความรู้เหล่านี้มาตอบแทนให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนทั้งประเทศ โดยเฉพาะคนอยุธยา ใช่ไหมครับ ประเด็นสำคัญก็คือว่า ผมอยากให้พ่อแม่พี่น้องให้การสนับสนุน ไม่ว่าจะดำเนินการอย่างไร ด้วยความ เคารพพ่อแม่พี่น้อง ผมมาที่นี่ผมไม่ต้องการที่จะมาปราศัยหลายต่อหลายครั้ง ผมได้รับจดหมายร้องขอจากพ่อแม่พี่น้องแล้วที่ร่วมลงชื่อกันมาประมาณ100 กว่าท่าน อันนี้เป็นหลักฐานสำคัญของผมแล้ว แต่หลังจากนี้ไป ผมจะต้องทำหนังสือ ออกมาจากสมาคมต่อต้านสภาวะโลกร้อน ถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตามที่ผมไล่มาเนี่ยนะ 5-6 หน่วยงานเนี่ย ไล่ตั้งแต่ อบต.ในพื้นที่ กระทรวงอุตสาหกรรม กระทรวงพลังงาน กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กรรมการกำกับกิจการพลังงานคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ เพื่อขอให้ยกเลิก โครงการหรือกิจกรรมเกี่ยวกับโรงไฟฟ้า 1,700 เมกะวัตต์นี้เสีย พี่น้องเห็นด้วยไหม หน่วยงานเหล่านี้ ผมให้เวลาเขา30 วัน ถ้าเขาไม่ ยุติโครงการ ไปเจอกับผมที่ศาลปกครอง แน่นอน ผมไม่ได้พูดพล่อยๆแล้วให้มันไหลไปตามลมแต่ผมเอาจริง เพราะหลายคดีทั่วประเทศที่ผมฟ้องให้ชาวบ้านมา ไม่เคยมีคดีไหนที่พูดไปแล้วไม่เคยทำ หลายสิบ 20 30 คดีที่ทำมา ไม่เคย มีพื้นที่ไหนที่พูดไปแล้ว ไม่ทำให้ชาวบ้านพ่อแม่พี่น้องครับ รายชื่อที่พ่อแม่พี่น้องเซ็นให้ผมมอบอำนาจให้ผม และที่หลายคนที่ก็ยังไม่ได้เซ็นก็ผมขอฝากไว้ด้วย ผมมีแบบฟอร์มหนังสือมอบอำนาจหนังสือมอบฉันทะ เดี๋ยวมอบให้กับ พี่อัญชลี พี่นาตยาและอีกหลายๆท่าน นะครับ ไปล่ารายชื่อกันมา ผมขออย่างเดียว เซ็นชื่อในแบบฟอร์ม แล้วก็กลับบ้านไปถ่ายสำเนาบัตรประชาชนรับรองสำเนาถูกต้อง แล้วส่งมายังแกนนำต่างๆเหล่านี้ วันนี้ผมยังไม่เอาหรอกครับ ผมให้ระยะเวลาท่านประมาณ ไม่ถึงเดือนดี ผมจะกลับมาอีกครั้ง วันที่ 12 มิถุนายน ผมจะจัดประชุมสัมมนา เผยแพร่ความรู้ทางด้านกฎหมายสิ่งแวดล้อม จะติดอาวุธทางปัญญาให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวอยุธยา ในวันอาทิตย์ที่ 12 มิถุนายน ตั้งแต่ 9 โมงเช้าไปจนถึง 4 โมงเย็น สถานที่ คาดว่า จะเป็นราชภัฏอยุธยา ถ้าเขาอนุญาตให้ผมใช้สถานที่นะครับ งานนี้ผมจะเชิญนักกฎหมายซึ่งเป็นเพื่อนฝูงผมจะเชิญนักกฎหมายซึ่งเป็นกรรมการในสมาคมผมจะเชิญนักกฎหมายซึ่งทำคดีสิ่งแวดล้อมมากับผมตลอดระยะเวลาเกือบ 20 ปีที่ผ่านมา มาบอกพ่อแม่พี่น้องถึงเทคนิควิธีการสิทธิของพ่อแม่พี่น้องตามรัฐธรรมนูญสิทธิตามสิ่งแวดล้อมสิทธิหลายๆสิทธิที่พ่อแม่พี่น้องอาจจะยังไม่รู้ยังไม่เข้าใจ นักกฎหมายนับ10 คนจะมาในเวทีวันอาทิตย์ที่ 12 มิถุนา ที่ราชภัฏศรีอยุธยา นะครับ พ่อแม่พี่น้องมาวันนี้ กลับไปบอกบ้านบอกพี่บอกน้องบอกเพื่อนบ้านข้างเคียง ว่าวันที่ 12 มิถุนา ไอ้ศรีสุวรรณคนนี้มากราบเรียนเชิญ ให้พ่อแม่พี่น้อง ไปร่วมสัมมนาร่วมกัน ฟรีทั้งงานครับ ฟรีทั้งกาแฟ เบรกอาหารกลางวัน อิ่มหมีพรีมันทั้งนั้น ผมเลี้ยงเอง นะ ผมเลี้ยงเอง แต่อยากจะมาปลูกความรู้ปลูกฝังความคิดติดอาวุธทางปัญญาให้กับพ่อแม่พี่น้อง ชาวอยุธยา ผมหวังว่าพ่อแม่พี่น้องชาวอยุธยาชาวสระบุรี นะครับ หนองแซงภาชีจะไปร่วมในเวทีนี้ ผมเชื่อมั่นว่า องค์ความรู้ที่คณะผมได้เตรียมมานี้ จะสามารถ แลกเปลี่ยนเรียนรู้และให้ความรู้พ่อแม่พี่น้องได้อย่างเต็มที่พ่อแม่พี่น้องครับ มีประเด็นสำคัญที่อยากจะกล่าวถึง ซึ่งพูดไม่ ซึ่งจะลืมเสียไม่ได้ พ่อแม่พี่น้องหลายท่านอาจจะชะล่าใจว่า โรงไฟฟ้าขนาด 1,600 หรือ 1,700 เมกะวัตต์โรงนี้ ปัจจุบันเขาได้ทำรายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อมเรียบร้อยหมดแล้ว และเรื่องณวันนี้ไปอยู่ในมือคณะกรรมการผู้ชำนาญการ ที่กระทรวงทรัพยากรหรือสผ.เรียบร้อยแล้ว ซึ่งไม่แน่ใจว่ามันจะได้รับการอนุมัติเห็นชอบเมื่อไหร่ วันนี้ท่านได้ร่วมลงชื่อ ในจดหมายมาฉบับหนึ่ง ผมวันพรุ่งนี้จะรีบเอาไปยื่น ให้กับสผ.โดยคณะกรรมการชำนาญการว่าให้ยุติ การพิจารณา รายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อมโครงการ เหล่านี้เสีย โดยอาจจะมีข้อมูล รายละเอียดในเชิงวิชาการไปให้คณะกรรมการผู้ชำนาญการ ได้พิจารณาว่าพื้นที่แห่งนี้ไม่สมควรที่จะมีโรงงานไฟฟ้าเกิดขึ้นอีกแล้ว ด้วยเหตุผลอะไร ตามที่ผมนำเสนอมา ตั้งแต่ว่าอยุธยาเป็นเมืองมรดกโลก มีโรงงานอุตสาหกรรมเกิดขึ้นในพื้นที่แล้วหลายร้อยหลายพันโรงงาน นะครับ จะมีปัญหาเรื่องมลพิษตามมาเยอะแยะมากมายในขณะที่ปัญหามลพิษที่มีอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องกองขยะ ท้องถิ่นยังไม่มี ปัญญาในการบริหารจัดการสิ่งเหล่านี้จะเป็นเหตุผลที่จะไปคัดง้างไม่ให้คณะกรรมการผู้ชำนาญการพิจารณารายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อมของโรงไฟฟ้าโรงนี้ ผมต้องเร่งทำไปเพราะตามที่ข้อมูลข่าวสารที่แจ้งมา ว่า รายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อมนั้นอยู่ในขั้นตอน ของคณะกรรมการผู้ชำนาญการแล้ว นี่เป็นเรื่องสำคัญ นอกจากนั้นจะส่งหนังสือ